ไหนเล่าสิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สดใสมากเลยอ่ะมึง
จะมาพูดกันถึงเรื่องลับๆในรถ ที่ไม่เคยบอกใคร
เรื่องลับๆในรถทำไมมันฟังดูแบบ
มันดูแบบจะหยุ่มกึ๋ยยังไงไม่รู้ว่ามึง
เรื่องเกี่ยวกับชะนีและรถของเขา
เออ มันมีหลายอย่างทำทุกอย่างในรถจริงหรือเปล่า
ทำ
จริง
ถูกปะ
อะไรบ้างอะ อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
วันนี้นะคะเราจะเอายาริสใหม่ไปรับเนะ เพราะว่าเนะเนี่ยเขาไปโฆษณามา วันนี้เราจะไปรับสาวๆกันค่ะ
Toyota Yaris ใหม่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมสเกิร์ตข้างซ้ายขวา หลังคาดำ นอกจากสวยแบบโมเดิร์นพื้นที่ภายในก็กว้างตอบโจทย์ทุกการใช้งาน
เรามาทำอะไรกันอยู่แถวบ้านร้างคะพี่ยิป
เรามารอพี่ปายมารับค่ะ
ให้ไปมารับตลอดเลย คือไปเนี่ยมีหน้าที่มารับส่งพวกเราเสมอ
เออ เพราะว่าเนคือเด็ก
เด็กละ
เด็กเอาแต่ใจ
วันนี้จะไปทำบุญ
ใช่ค่ะ เนี่ยแล้วคนดูก็แป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยว้าวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึง นี่แกล้งเหรอ
ไม่ได้แก้
เฮ้ยน่ารักอ่ะจากวันนี้โอ้ยมึง
สดใสค่ะพี่ปาย
มันน่ารักมากแล้วแบบ คือชุดมึงก็แบบตัดกันกับโอ๊ยตายละ นี่มีธีมกันหรือเปล่าสาบานว่าพวกเราไม่ได้เตรียมกันนะคะ
เพราะเราไม่ได้นัดกันนะ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
ชมพูชมพู ส่วนเนะนั้นใส่อะไรเผื่อจังก็เป็นสีชมพู
เพราะอะไร ผมเป็นสีชมพู
หัวมันชมพูอยู่
ไหนเล่าสิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สดใสมากเลยอ่ะมึง
สดสดใสมาก
มันสดใสไปปะวะ
เพราะหัวมึง
เพราะหัวกูใช่ปะ
เพราะหัว
ซิ่งรถปะ
อะไรของมันวะเนี่ย
อ้าวดูเป็นเด็กญี่ปุ่นออก เสื้อออกจากฮาราจูกุ
ฮาราจูกุเปิด Google Map ก่อนนะคะ
เออเปิด Google Map
โอ้
ปกติที่พวกเราไป
จะเป็นวัดเทวราชกุญชร เฮ้ย GPS ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอวะ
ใช่เขามีระบบเขาเรียกว่า
อุ๊ย
Apple CarPlay
มึง
Apple CarPlay คือทุกอย่างบนหน้าจอโทรศัพท์ของเรา
เออ
จะไปขึ้นอยู่ในนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างจะขึ้นหมดเลยจ้ะ
อ๋อ
อะไรคือควายข้อมูลแน่นของมึงวะ
ไม่กู กูอ่ะเพิ่งรู้ว่า เออใช่อะไรคือไปข้อมูลได้รบกวนเถอะเลิกกันเสือกสักทีกูมองอะไรไม่เห็นเลย
อยู่ในนี้ ไงกันคนอย่างมึงไง
เออแม่ง
จริงๆใช่
วันนี้ไปทำบุญค่ะ
ใช่ค่
ค่ะ
เราต้องเสริมเสน่ห์เสริมดวงอ่ะขับรถข้างหน้า
ะ
โอเคค่ะ
จ้า
ไปค่ะ
ได้ค่ะ
นี่คนดูเข้าใจผิดหมดแล้วนะว่าทำไมพวกเราแต่งตัวแบบนี้ไปทำบุญ
ว่าอะไร
มีเสื้อคลุมนะคะ
เออ มีเสื้อคลุม
อ๋อมี
เออ
เออป่ะป่ะเพราะว่าพวกเราเป็นสายบุญจริง ๆ แล้ว
ในไหนไหนเราซิวันนี้เราอยู่ในรถกันแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะมาพูดกันถึงเรื่องลับๆในรถ ที่ไม่เคยบอกใคร
เรื่องลับๆในรถทำไมมันฟังดูแบบ
มันดูแบบจะหยุ่มกึ๋ยยังไงไม่รู้ว่ามึง
เรื่องเกี่ยวกับชะนีและรถของเขา
เออ มันมีหลายอย่างเขาอะชอบบอกว่าผู้หญิงอะทำทุกอย่างในรถจริงหรือเปล่า
จริง
ทำอะไรบ้างอะ
ถูกปะ อย่างพี่ไม่ทำอะไรบ้าง
เออ
โอ้ยยิบทำหลายอย่าง
ไอ้ยอุ๊ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยิบน่าจะทำหลายอย่าง มึงเป็นดารา มึงก็ต้องทำแต่งหน้าแต่งตัวหลายอย่างกินข้าว
สาบานว่าเมื่อกี้มึงคิดแบบนี้
อาสาบานเขาพูดกันเสมอว่าบ้านดิฉันเหมือนเป็นรถเลยค่ะ เป็นป้าเวลาแบบดาราให้สัมภาษณ์อะ
ไม่แต่จริงนะเว้ยผู้หญิงหลายคนน่ะรถมันเหมือนเป็นบ้านเคลื่อนที่เว้ยอย่างกูอะกินข้าวในรถบางทีขับ
จริง
เออ
รถไปทำงานแบบตีห้าออกกองอย่างเงี้ย
เออ
เออมันก็ต้องอย่างนั้นปะวะ
เออคือมันแต่งหน้าบ้างเวลารถติดกูว่าพวกมึงเคย
กูบ่อยอย่าเรียกว่า
บ่อย
กูกูกรีดตาในรถได้
เคย
กูทำไม่ได้นะอะไรแบบนั้นอะ
มึงรู้ปะกูสามารถหน้าโล้นออกมา ไปถึงที่หมาย กูสวยเลย เพราะกูแต่งหน้าทั้งหน้าได้ในรถ
กูเชื่อ โอเค เอาเป็นว่าพวกมันนี่มีความสามารถมากนะคะ กับการทำอะไรแบบ
นอกจากนี้รถกูยังเป็นตู้เสื้อผ้าด้วย สมมติวันหนึ่งไปหลายงาน เสื้อผ้ากูเรียงเยอะมาก ไม่ใช่เป็นตู้เสื้อผ้าอย่างเดียว เป็นตู้รองเท้าด้วยจ้ะ
มึงจำความรู้สึกของการเลือกซื้อรถคันแรกได้ปะ
เราไม่ได้เป็นคนเลือกเอง พ่อเราเป็นคนเลือกให้
เอ้าเหรอ
เออใช่ เหมือนแบบแม่โทรมาว่าเออเนี่ยกลับมาบ้านนะซื้อรถมาให้แล้ว
โอ
ก็คือกลับมาถึงก็คือมีรถเลย
้
ก็เป็นรถประมาณนี้
โอ้ยอ่ะ
สบายจัง
ไม่เพราะแม่ขี้เกียจไปรับไปส่ง
ไม่แต่เอาจริง
ไม่ใช่ spoil
ๆความรู้สึกของการนั่งคันเนี้ยมันทำให้เรานึกถึงรถคันแรก เพราะมันเป็นอะไรที่มันกระทัดรัดสตาร์ทรถก็คือแค่กดสตาร์ทเลย
เมื่อก่อนยังยังไม่ได้เป็นระบบนี้นะ อันนี้เป็นระบบที่ดีขึ้นแล้ว
อ้าวเหรอ
ระบบของเราหมุนจ้า แม่ไม่ให้ขนาดนั้น
เก่ามากค่ะ
ก็ไปอายุเท่าไหร่หรอล่ะแม่
เอ๊ะขับรถมากี่ปีแล้วพวกมึงขับรถมากี่ปี
มึง
เราจะว่าเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นคนมารับมาส่งเราตลอด
แล้ว
ใช่ถูกเอาจริงๆรถคันแรกที่กูขับอะเป็นรถประมาณนี้เลยเว้ย
นะคะ
เหมือนกัน
เออแล้วกูชอบเพราะว่าอยู่ในเมืองอะมึง
เออ
รถคันใหญ่มากๆอะหาที่จอดลำบากซอยเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ไปบ้านนี้อะรู้สึกเลยว่าคันเนี้ยดีกว่ารถเก่ากูเพราะอะไรรู้ป่ะไปทุกครั้งกังวลใจทุกครั้ง
ดีมาก ซอยเล็ก
ซอยบ้านนี้นี่คือแบบอืมมึงต้องมี skill การขับรถขั้นสูง
เขาเรียกว่าถ้าเกิดใครจะมาจีบผ่านต้องโดนขูดก่อน
อุ้ยรถกูจีบผ่านแล้วสิรถกูโดนขุดไปแล้วนะ
เออใช่
พอมาคันเนี้ย
แค่ถอยออกมามันสบายมาก
เอาก็รถมันคันเล็กไงมันสะดวกสบายกับในเมืองไงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเนี่ยเติมมาสามร้อยบาทเองนะจากบ้านนี้ไป
อืม อืม แล้วสามร้อยบาทนี้ได้เท่าไหร่อ่ะเกือบเต็ม
ก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งถังแล้วอะ
โอ้โห
อ๋อเออใช่เพราะว่าตอนนั้นนะซื้อรถคันแรกแล้วปาก็บอกว่าแบบเฮ้ยรถคันแรกอะประมาณนี้ดีเผื่อเราแบบขับไปโน่นไปนี่จอดรถง่าย
ตอนเด็กๆใช่ป่ะ
มึงว่าผู้หญิงเนี่ยจำเป็นต้องขับรถเป็นไหมโลกเรา
สำหรับเราเราจำเป็น
เราชอบขับรถนะเราติดการขับรถด้วยซ้ำอะ
เรารู้สึกว่า skill การขับรถเป็น skill ที่ทุกคนควรมีไม่ใช่อะไรเว้ยว่า สมมติเราไม่มีรถนะ
อืม
แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมีความจำเป็นต้องใช้ มึงจะได้ไม่ต้องลำบากคนอื่น รวมถึงเวลาเราจะไปไหนอ่ะเอ้ยไปของเราได้โดยที่ไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าเฮ้ยจะมีใครมารับไหมต้องรอไหมสำหรับเราจำเป็นมาก
อืม อืม
skill ที่จำเป็นโคตร
ว่าผู้หญิงอ่ะ ชอบให้ผู้ชายมารับมาส่งปะบอกเลยว่าเน็บมาจากครอบครัวที่แบบป๊าป๊าไม่ได้แบบรับส่งไป
ๆเมื่อก่อนไปยังไงอ่ะถ้าไม่ได้ป้ารับส่งอ่ะ บิดไปไง
ป๊าแม่งจับกูใส่รถตุกๆขึ้นรถไปโรงเรียนก็มีแท็กซี่ก็มีรถโรงเรียนอะไรเงี้ยไปเรื่อยกูอยู่อนุบาลกูขึ้นรถตุกๆอ่ะมึง
ของกูพ่อแม่คือรับส่งแบบจนถึงมหาลัยเว้ย
เออ คือมึงมาจากครอบครัวที่เนี่ยป๊ารับส่งถึงมหาลัยมึงชอบให้ผู้ชายมารับมาส่งเหรอวะ
เราเฉยๆ เราชอบไปเองมากกว่า
เออ
เมื่อก่อนแม่กูชอบสอนด้วยว่า อย่าขึ้นรถไปกับใครลูก เพราะการที่ขึ้นรถไปกับเขา มันคืออยู่ในพื้นที่ของเขาแล้ว มันอันตรายสำหรับเราจริง
เราจะโดนรถลามเหรอ
จริงกูคิดมาตั้งแต่เด็กเลยเว้ยว่าแบบไม่ไม่
แล้วยิ่งพี่ปายเนี่ยแต่งตัวดูแบบ
แหมของเราไม่ต่างค่ะพี่ยิป
เออเฮ้ยแต่กูชอบคือเมื่อก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้ติดขับรถเอง
เออ
ตอนมหาลัยหรือตอนแบบมัธยมตื่นเต้นเวลาแบบขับรถมารับเราไปเดทอะไรอย่าง
มาแล้ว
ใช
เงี้ยมันให้ความรู้สึกคนละ
่
คนละแบบคนละแบบ
feel กับเวลาที่แบบขับรถไปเองแล้วไปเจอกันที่นั่นจะมีความแบบโรแมนติกอะไรบางอย่าง
คนละแบบจริง ความลับอะไรที่แบบ เอาจริงๆไม่เคยบอกใครปะ
เอาของมึงก่อนเลย
ของกูพีคมากบอกเลย
มากสุดของเราอ่ะ เราเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบแก้ผ้าเลย
โอ๊ยเราคือ
ต้องไปงาน
แล้วรถก็คือฟิล์มใสแบบเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ เอาของยิบบ้างกูเล่าแล้วไง
กูมี
เออ
กูมี
หัวเราะอย่างนี้คืออะไรวะ
แป๊บนึงมันต้องไม่ใช่กูคนเดียวแหละขอร้องอะไม่ใช่เราคนเดียวแน่นอนอะกูเชื่อ
อ่
เออ
กรุงเทพเนี่ย
า
เป็นเมืองที่รถติดมากเหมือนแบบไอ้เหี้ยเหี้ยกูปวดฉี่อะมึง
เออ
เย็นวันศุกร์อะรถติดสัตว์อะแล้วเมื่อก่อนบ้านกูอะอยู่ลาดพร้าวแบบมหาลัยคือเรียนจุฬา
เออ เออ
มันติดมาก
ปกติมันใช้เวลาประมาณน้อยที่สุดคือชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงที่กูจะไปกลับบ้านกู กูก็ปวดฉี่ก็จะมีบางวันที่กูแบบมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้อีกต่อไปแล้วอะมึงเข้าใจปะ
เออ เข้าใจ
แล้วมึงทำไง เราอยากรู้ว่าคนอื่นๆเป็นเหมือนยิปไหมอ่ะ
ความน่ารักของแม่กูคือช่วงนั้นกูเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยเพราะฉะนั้นการ
เออเออ
control ของกูอะมันจะยากมากนิดนึงมันจะรู้สึกว่าแบบ
ปวดมาก
มันปวดมากฉี่แล้วฉี่อีก
มันทรมานมากเลย เพราะฉะนั้นแม่กูอะก็จะแบบตรงเนี้ยเขาจะเอาแพมเพิร์สอะเก็บเอาไว้ให้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คือแบบมึงจะสื่อว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ในเนี้ย คือเก็บแพมเพิร์ส
เออ
ในเนี้ยจะมีทุกอย่างของทุกอย่างที่แม่กูคิดว่าแบบลูกไม่เตรียมหรอก
จำเป็นต้องใช้
แต่ว่ามีไว้ก่อนก็ดี
เออเออ แพมเพิร์สแล้วพี่ป้าทำไง
อืมมึงจะให้กูอธิบายไปถึงจุดไหน
ว่ากู
เอาเรื่องนี้ดีกว่า
ให้ทายว่ากูเคยทำอะไร
อ้วก
เออกูว่าแม่งเมาแล้วอ้วกนะ
จินตนาการเมาแล้วอ้วก
เขียน
ไม่ต้องน่าเกลียดถึงมัน
อย่ามาน่าเกลียดได้ป่ะมันคือมึงชัดๆอะ
กูไม่รู้ว่าใครเคยทำกูเคยที่ไหนหรอกูเคยที่ไหนหรอ
ฮะ
มึงไม่เคยเป็นหรอสาว
แป๊บนึง
ไม่เคย
มึงแล้วมึงมีแพมเพิร์สในรถเหรอ
ๆไม่มี
เอาแล้วมึงทำไงอ่ะ
เย็บมันคือรถคันที่พวกเราไปนั่งมาแหละเนาะ
ไม่ใช่
คันนั้นปะ
อย่าบอกว่าขนาด
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ขนาดโอเคระเบิดไม่อะเผื่อเป็นวิทยาทานเว้ยให้กับคนที่ปวดท้องในรถไง
กูไม่ไหวละ
เออ
รู้สึกว่าทำไงดี
ใช่ยังไงก็ต้องมีแบบ
แต่อย่าใช้วิธีนี้
plan B ฉุกเฉิน
จริงมันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอายนะมันเป็นเรื่องที่มาแชร์กันว่าไม่เป็นไรนะคุณไม่ได้เป็นคนแปลกอะ
เอาอีกแล้วเหรอ ใช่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 
จริง เฮ้ยเอทีไม่เอที
อ๋อ
เขาตัด ANO ออกเหรอ
เขาตัดกันออกนี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะมึง
อันนี้มันเป็นระบบความปลอดภัยของรถคันนี้เว้ย คือถ้าเกิดว่าเวลาเราออกนอกเลนเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะมีเขาเรียกว่า lane departure alert คือห้ามออกนอกเลน
อ๋อ แต่ถ้าเปิดเขาจะไม่เตือนถูกปะ
อ่ะว่าเราอะคันหน้าเบรกแล้ว
อืม
แล้วเรายังไม่ทันได้เบรก
เออ
เขาก็จะมีระบบเตือนก่อนการชนด้วยพาให้เราแบบ
เออ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเราก็
ไหนลองทำไปเหลือจะชนสิ อ๋อ ไม่ต้องใช่ปะ
คันนี้ก็มีถุงลมนิรภัยเจ็ดใบด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็
มีไหนบ้างวะเนี่ยนี่หนึ่ง สอง
ใช่ฝั่งข้างหลังมองได้
แล้วข้างหลังที่ชอบเพราะว่า interior design เข้ากับไลฟ์สไตล์
อะไรอะไรคือรถมันกว้างมากขนาดที่จะนั่งท่าไหนก็ได้หรอ ไม่ได้ปะ
ใช่ ไม่มันมันเข้ากับไลฟ์สไตล์ในมากจริงๆค่ะ
ดูสปอร์ตสปอร์ตเนี่ย
คือแบบ เอ
อ่า
อเอาจริง ๆ คือมันกว้างกว่าที่คิดนะ มึงจะมีเพื่อนผู้หญิงที่ชอบผู้ชายขับรถแบบขับรถสปอร์ตปะและเอาจริงๆไม่ได้นั่งสบายแบบนี้นะเว้ย
เออ มันไม่นั่งสบายเว้ยเพราะมึงจะนั่งแหกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สำหรับเราอะไม่จำเป็น
เราว่ามัน นั่งไม่สบาย
เออเอารถที่ใช้งานจริงก็โอเค
ใช่เราเป็นคนค่อนข้าง practical
จ้า
แต่ถ้าซื้อให้เราได้ไม่ติดโอ้
โอ้
อันหนึ่งที่ดี
ไหน
กระจกอันเนี้ยเห็นป่ะมันเขาว่า auto มันจะช่วยในเรื่องของมันเรียกว่า
เออ
easy mirror เว้ยคือเหมือนกับแสงมันจะปรับที่กระจกตัวนี้เว้ยจะกดเป็น auto นะคะ
อ๋อ อุ้ยตายละ
ถ้าไม่กด auto ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่น
หน้าพี่ปายสะท้อนในกระจกยังสวยอยู่เลยอะค่ะไหนหน้าพี่บ้างสิ
เกลียดอะ ทำไมกูกลายเป็นหลุมดำไปเลยอะ
ว่ามึงดำอย่างหนึ่งช่วงเนี้ยฝนตกเยอะมาก
อันนี้กูรู้ อันนี้กูรู้ กูขอเป็นผู้รู้บ้าง ระบบรถคันนี้นะคะ ถ้าเกิดฝนตกปุ๊บมันจะมีเซ็นเซอร์ไว้ให้เลย
ถูกต้องก็คือแบบปัดให้ทันที ปัดให้ทันทีฝนมาปล่อยก็ปัดเบา
เออฝนมาหนักก็ปัดเยอะ
ฝนมาเยอะ
ถ้าร้องไห้ในรถบางทีมันก็เผื่อปัดให้
เอาไม่
มึงว่าเราสามคนนะใครขับรถห่วยสุด
กูว่าเนะ
มึงแม่งเลว
ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะทุกครั้งที่เหมือนมีธุระจะต้องไปกับมันมันชอบโทรมาแล้วก็บอกกูว่าไป กูอาจจะถึงบ้านห้าโมงครึ่งนะกูถามว่าอ้าวทำไมอันนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ กูรถชนว่ะ
เออไม่ได้ชนตรงไหนนะกูชอบชนแบบมอเตอร์ไซค์เกี่ยวชนหรือบางทีก็ที่จอดรถตัวเองนั่นแหละถอยแล้วก็ชนอะ
ใช่ปะ
แล้วทุกครั้งจะต้องเป็นแบบนั้น มึงเชื่อเปล่าเวลาเหมือนแบบเนะขับอะเท้ากูอะเบรกตามก่อนเนะตลอดเลย
สำหรับกูไปขับรถเก่งสุดสำหรับกูคนขับรถเก่งสุดคือยิปซี
ทำไมอะ
ว่ามาสิ
เพราะว่ามันอะเป็นคนขับรถแล้วกูเกรงตลอดเลย
กูเก่งด้วยอีฟที่ขับรถ
เหมือนจะชนตลอดไอ้ยิปไม่ชอบแบบจอดแบบใกล้มากๆอะ
เอออันนี้อันนี้เห็น
แต่กูไม่เคยชนเลยนะ
อันนี้เห็นด้วยทำอะไรไม่ยังไงก็ไม่รู้อะ
แต่กูก็ไม่เคยชนอะไรแบบโง่ๆนะ
ฮะมึงชนโง่ๆตลอด
เออก็ชนโง่ๆแต่ไม่ได้ชนคนอื่นแต่กี้นึกออกว่าหนึ่งสิ่งที่ผู้ชายควรทำให้ผู้หญิงในรถ
แบบ
เช่น
เช่นคาด belt ยังอะเธอแล้วก็เอื้อแบบอ้าหรือแบบเปิดประตูให้อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงจะบอกให้นะคะชายไทย ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนอื่นเป็นป่ะที่ดูสาวๆไหนเล่าสิอะเป็นว่าชอบให้เปิดประตูให้ คือถ้าไปถ้าไปเมืองนอกเนี่ยคือแบบคนส่วนใหญ่ติดเป็นนิสัยค่อนข้างมากนะแบบ
ดูแล gentleman เลย
แฟนกูทำตลอดเลยอะจนถึงทุกวันเนี้ย
เออ
ทุกครั้งทุกครั้งเลยนะ ไม่ได้เออเออ
กูการันตีเขาเปิดให้แม้กระทั่งเพื่อนแฟนเขาเปิดให้กูด้วย
ผู้ชายหลายคนอะเวลาสมมติถ้าเกิดว่าผู้หญิงจะเดินกลับไปที่รถแบบเนี้ย ควรจะเดินไปส่งทุกครั้งรู้สึกปะสำหรับเราเราเป็น เพราะเรารู้สึกว่ามันคือความปลอดภัยของเราที่เขา concern
ด้วย moment ฟินๆอ่ะกูมีกูมี
มึงกูขอเล่า moment ฟินๆของอียิปกูกับอีเนะนั่งข้างหลังยิปนั่งกับแฟน กูกับอีเนะมองหน้ากันแบบ
นั่นภาษาอะไรอะ
ภาษาของมึงอะที่มึงรู้กันสองคนอะ
จีบกันใหม่ๆอะ
อ่ะ moment ฟินๆของมึง
ขับรถแล้วเบรกกระทันหันนะแล้วผู้ชายเอามือมากันเราอะ
แล้ว
อ้ายจับนมเปล่า
ใช่กันแบบ
อ๋อเอาใช่กัน
แบบอัตโนมัติเข้าใจปะมันคือ
โอ้ยเราอ่า
เออเฮ้ยแต่แฟนเราเป็น
แบบ
แฟนมึงก็กันแบบนี้เหมือนกันใช่ปะ
กันแบบนี้ตรงนี้เลย
อ๋อมีของกูรักเด็กรักเด็กรักเด็ก
ไม่แต่เราชอบการไปด้วยกัน เหตุผลที่กูมารับมึงทุกครั้งอ่ะ เพราะกูชอบ
เออ
moment การอยู่ในรถด้วยกันคุยกันมีความสุขร่วมกันเว้ยจริงๆ
จริง จริง moment ในรถนี่เป็นอะไรที่ดี
ใช่ อย่างเรากับแฟนเราอะเวลาจะไปไหนด้วยกันทุกครั้งมันจะเป็นแนวว่า เดี๋ยวเราไปรับนะ หรือว่าเราไปเจอกันนะ
เออ
เพราะอยากใช้เวลาร่วมกันในรถเว้ยมันคือเวลาที่เราจะได้เล่นคุยได้อยู่ร่วมกันกินอันนี้ป้อนเราหน่อยสิอะไรเงี้ยเราว่าหลายลายๆคนก็เป็นมันเป็นเวลาของเราสองคน
เออจริง เจงเจงตลาดใช่ปะ
ตลาดกันอยู่ใช่
นี่ค่ะ
เราเอารถไปจอดก่อนไหมเลยเดี๋ยวเราค่อยเดินออกมาไหม
ได้อะเดินมาตลาด
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปกินข้าวนะคะ
เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายฮัลโหลนะคะเขาบอกให้ตรงไปเลยในตรอกซอย อ้าว รถเหมือนเป็นบ้านสำหรับทุกคนจริงๆอ่ะทุกคนอย่าเพิ่งจัดกันนะคะ เพราะว่าเขาเอาเสื้อผ้ามาแต่เขาลืม เรียบร้อยไหมคะ เออสำหรับใครที่เคยมานี่ ขอส่งบุญนี้ให้กับแฟนๆไหนเล่าซีทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าตามรอยไหนเล่าซีได้นะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพแข็งแรงขอขอบคุณยาริสตัวใหม่ตัวนี้ด้วยนะคะ ที่พาพวกเรามาทำบุญกันที่นี่
ถูกต้องค่ะต้องขอบคุณทั้งยาริสและก็ขอบคุณพี่ปายด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เรื่องอะไรอ่ะ ที่ขับรถมานะ
รอไง
ตกใจนะเดี๋ยวก่อนนะพี่ปายมึงไปล้างหน้ามาเหรอ
ทำไมอ่ะ
เปียกมาก
ได้บุญกลับบ้านไงได้บุญ
อ๋อ บา
วู้
ย
อย่าลืม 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 อย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ มึงอ่ะ
คอมเมนต์เข้ามาเยอะนะคะ ชอบคอมเมนต์มากเลยค่ะ
อีเปลี่ยนคำบ้างไหม
กูเป็น robot กูพูดได้แค่นี้แหละ